สวัสดีชาว BumpUP iT ครับวันนี้อยู่กับผมบ้ามอีกเช่นเคยกับการรีวิวโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งเพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆเพิ่งผ่านมาเมื่อสักครู่นี้เองนะครับกับตัว Poco X4 Pro5G ครับมือถือตัวนี้เนี่ยเปิดตัวพร้อมกันทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับและก็ถือว่าเป็นมือถือที่เรียกว่ามาเขย่าวงการโทรศัพท์มือถือในช่วงปลายเดือนกุมภาหรือว่าต้นเดือนมีนาของเมืองไทยเลยทีเดียวครับที่ผมพูดอย่างนั้นเพราะว่าตัวนี้เนี่ยราคาถือว่าดีมากๆเลยทีเดียวนะครับเขาเปิดตัวมาสำหรับตัว RAM 8 ROM 256เนี่ยนะครับอยู่ที่ 1990 บาทนะครับแต่ว่าถ้าคุณจองนะครับในช่วงวันที่ 28 กุมภาจนถึงวันที่ 3 มีนาคมนะครับผ่านทาง JD Central เนี่ยนะครับจะได้ราคาอยู่ที่ 8,990 บาทคุณผู้ชมครับถูกมากๆสเปคขนาดนี้ราคาขนาดนี้เนี่ยเรียกว่ากวาดไปเรียกว่าเกือบค่อนตลาดเลยก็ว่าได้ถ้าคุณกำลังหามือถือในงบนี้ผมบอกได้เลยว่าตัวนี้คุ้มค่ามากๆครับผมเองเนี่ยอยู่กับเขามาประมาณ3วันนะถูกส่งมาให้ผมประมาณวันศุกร์ผมทำรีวิวตัวนี้เนี่ยประมาณวันจันทร์นะครับแล้วก็ส่งมาให้ผมเนี่ยนะครับเป็นสี Laser Blue นะครับเนี่ยนะคุณเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับเลเซอร์ด้านหลังของตัวเครื่องแบบนี้นะไม่ใช่เฉพาะตอนที่มันมีแสงจ้าๆแบบนี้ตอนกลางคืนครับเวลาที่โดนแสงมันเหมือนแสงเลเซอร์มากๆคุณผู้ชมครับฝาหลังของเขาเนี่ยสวยมากๆทีเดียวนะครับอีกสีหนึ่งก็คือสี Laser Black ครับอารมณ์เดียวกันนี่แหละครับแล้วก็อีกสีหนึ่งครับเป็นสี Poco Yellow นะฮะสีเหมือนเสื้อผมวันนี้ที่ผมใส่มานั่นเองครับอ่ะในเรื่องของตลาดแตกยังไงนะผมก็เดี๋ยวลองดูแล้วกันนะในเรื่องของยอดจองหรืออะไรต่างๆ Poco เนี่ยเป็นมือถือที่ผมก็ลองไปหลายรุ่นแล้วนะครับถือว่าเป็นมือถือที่ให้สเปคมาดีมากๆและราคาก็ดีเช่นเดียวกันสิ่งหนึ่งที่ผมจะทำแล้วก็ผมจะพยายามหาคำตอบนะครับกับการใช้งานของ Poco ไม่ว่าจะเป็นตัวอื่นหรือว่าตัวนี้ก็คือเรื่องของการใช้งานให้ยาวที่สุดอาจจะทำรีวิวหลังจากการใช้งานไปแล้วประมาณ1เดือนเพื่อให้คนที่แบบกำลังรอหรือว่าคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวรอสักพักรอสักพักดูว่ามันมีข้อเสียหรือว่ามันมีข้อสังเกตอะไรโผล่ขึ้นมาหรือเปล่าจะได้ดูกันนะครับแต่สำหรับส่วนตัวผมนะ3วันที่ผ่านมาคุณผู้ชมครับเรียกว่าจัดกันเต็มๆทดสอบกันเต็มๆนี่โหลด wallpaper เสือเป็นแบบว่า wallpaper ที่เป็น live wallpaper มาด้วยนะครับมีคือผมจะบอกว่ามันใช้งานดีมากทีเดียวนะครับจุดเด่นที่มันเกิดขึ้นกับ Poco X4 Pro5G ตัวนี้อันดับแรกก่อนก็คือหน้าจอครับหน้าจอของเขาตัวนี้นะครับ 6.67 นิ้วถือว่าใหญ่เลยทีเดียวนะครับความละเอียดของหน้าจอเป็น Full HD+ และที่สำคัญตัวนี้เป็นจอ AMOLED ครั้งแรกของโลกกับ Poco ตระกูล X Series นะครับและให้ refresh rate มาที่ 120 Hz ครับถ้าซื้อในช่วงต้นเดือน 8,990 บาทได้ refresh 120 Hz ผมว่ามันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนอย่างแน่นอนนะครับเรียกว่าคุ้มค่าสุดๆครับจอ AMOLED ด้วยนะสู้แสงได้อย่างดีตัวนี้เนี่ย peak ในเรื่องของแสงทำได้สูงสุดคือ 1,200 nit นะครับเท่าที่ดูจากในส่วนของสเปคที่ผ่านมาครับแล้วก็ถ้าเกิดที่ผมไปลองกับแสงแดดเนี่ยนะครับถือว่าแสงสู้แสงได้ดีอย่างแน่นอนนะครับอันที่2คุณผู้ชมครับผมต้องบอกเลยว่าอีกอันหนึ่งที่ใส่เข้ามาในตระกูลที่เป็น Poco X4 Pro5G ตัวนี้นะครับนั่นก็คือกล้องที่ 108 ล้านพิกเซลครับถือว่าเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงสามารถปรับโหมดเข้าไปในเพิ่มเติมและถ่าย 108 ล้านได้นะครับนั่นคือเราสามารถจะได้ภาพที่มีความละเอียดเยอะๆสามารถที่จะ crop หรือว่าขยายได้นั่นเองครับกล้องตัวที่2ครับตัวนี้เป็น Ultra Wide 8 ล้านพิกเซลและอีก1ตัว 2 ล้านพิกเซลสำหรับการถ่าย macro ครับและแน่นอนว่าตัวนี้มาพร้อมกับกล้องหน้านะครับอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าโดดเด่นมากๆเป็นอันดับ2ครับอันที่3ครับไม่พูดไม่ได้เลยจริงๆก็คือในเรื่องของแบตเตอรี่นะครับเรื่องของการใช้งานครับตัวนี้แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์และให้ตัวที่เป็น turbo charge มาถึง 67 วัตต์ครับตัวอะแดปเตอร์ turbo charge นี่มีมาให้เราเรียบร้อยในกล่องของเขาเนี่ยขาดเฉพาะหูฟังอย่างเดียวที่เหลือมีมาให้ครบเลย turbo charge 67 วัตต์เท่าที่ผมไปลองใช้งานดูนะครับก็คือตั้งแต่ 0 จนถึง 100 เขาโฆษณาว่า 40 กว่านาทีแต่ว่าลองจริงๆในเมืองไทยที่ผมลองนะครับจะอยู่ที่ประมาณ50 กว่านาทีตั้งแต่ 0 จนถึง 100 นะครับก็ถือว่าเร็วมากๆเลยทีเดียวแหละตัวที่การใช้งานตัวนี้นะครับในเรื่องของการใช้งานอย่างอื่นครับตัวนี้เป็น MIUI เวอร์ชัน13 เรียบร้อยนะครับ RAM 8 นะครับรอมอยู่ที่ 256 RAM สามารถ extend ได้นะครับเพิ่มไปอีก 3 นะครับถ้าเป็น RAM 8 ก็เพิ่มไปเป็น 11 ได้นะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้งานโปรแกรมหลายๆโปรแกรมนะครับตัวนี้ก็เพิ่มเติม RAM เข้ามาด้วยครับในเรื่องของดีไซน์ครับดีไซน์ของเขาเนี่ยนะครับสีน้ำเงินหรือว่า laser blue ของเขานะครับถ้าดูบริเวณขอบครับตัวนี้เนี่ยถือว่าขอบเนี่ยเขาจะมีความเขาเรียกว่าตัดประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้ตัดแบบเป๊ะมากๆเป็นการตัดเรียกว่าเป็นแบบขอบให้มันแบบว่ากลึงๆนวลๆจับถนัดกระชับมืออยู่แต่ไม่ขอบแบบมากๆจ๋าๆนะครับตัวนี้เนี่ยด้านข้างของตัวเครื่องมีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับที่ด้านขวานะครับปุ่มสแกนลายนิ้วมือที่ด้านขวาครับตัวนี้รองรับสแกนลายนิ้วมือด้วยแล้วก็รองรับสแกนใบหน้าด้วยนะครับส่วนที่ด้านล่างครับตัวนี้ก็จะมีช่องสำหรับเสียบชาร์จนะครับเป็น turbo charge อย่างที่ผมบอกไปนะครับมีลำโพงเป็นสตูดิโอคู่ทั้งด้านล่างและด้านบนนะครับส่วนตัวที่เป็นหูฟังนะครับ 3.5 มิลตัวนี้จะอยู่ที่ด้านบนครับส่วนด้านซ้ายดีไซน์มาเรียบๆไม่มีอะไรนะครับสำหรับช่องใส่ซิมของเขาเนี่ยนะครับสามารถใส่ได้2นาโนซิมรองรับซิมที่เป็น 5G ทั้งคู่เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอานาโนซิมตัวหนึ่งออกสามารถเพิ่ม micro SD card ได้นั่นเองครับแต่เราใครที่ชอบแบบว่าเอาไปถ่ายรูปก็อาจจะต้องเพิ่มแล้วแต่การเผื่อเวลาที่เราจะย้ายข้อมูลอะไรแบบนี้ครับแน่นอนครับสำหรับตัวนี้ ในเรื่องของการถ่ายวิดีโออาจจะเป็นข้อสังเกตหนึ่งนะครับที่หลายๆคนเจอก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอที่เป็น 4K ไม่ได้นะครับตัวนี้ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังถ่ายได้สูงสุดก็คือ 1080p เท่านั้นเองนะครับก็อาจจะเป็นข้อจำกัดหนึ่งครับโอเคครับสำหรับในเรื่องของการใช้งานตัวนี้นะฮะด้านข้างของตัวเครื่องเขาจะมีปุ่มสำหรับสแกนลายนิ้วมือนะครับซึ่งทำได้เร็วเลยทีเดียวนะฮะสแกนลายนิ้วมือได้สแกนใบหน้าได้นะครับหน้าจอใหญ่เลย 6.67 นิ้วนะครับและตัวนี้ refresh rate 120 Hz ที่ผมบอกไปแล้วเป็นจอ AMOLED สีสันของเขาเนี่ยเรียกว่าแจ่มมากๆเลยทีเดียวนะฮะเป็นครั้งแรกของ Poco X Series นะครับที่ใส่จอ AMOLED มานะฮะตรงนี้เป็น AMOLED Dot Display ซึ่งด้านในเนี่ยก็จะมีกล้องหน้าอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซลครับสิ่งที่ชื่นชอบอันหนึ่งก็คือเรื่องของการปรับแต่งไอคอนต่างๆของตัว UI ของเขาครับถ้าเกิดว่าอย่างผมเนี่ยชอบไอคอนใหญ่ๆนะครับผมสามารถที่จะปรับแต่งได้นะครับก็คือเข้าไปที่เพิ่มเติมและเลือกตรงนี้นะฮะกำหนดเค้าโครงครับคือเราจะเอาแบบไอคอนแบบเรียง 3 เรียง 4 หรือว่าเรียง 5 ก็ได้นะครับเอาแบบเรียง 4 แล้วก็เลือกไซส์ครับจะเอาใหญ่ขนาดไหนหรือว่าเอากลางๆเนี่ยสามารถทำได้เลย อันนี้ผมชอบมากๆบอกไว้ตามตรงก่อนนะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องของการเลือกหน้าจอที่เป็นตัว Live Wallpaper ฮะอันนี้บอกได้เลยว่าสวยมากคุณผู้ชมเนี่ยผมลองดูนะฮะตัวที่เป็น Live Wallpaper มีให้เราเลือกเยอะมากคุณผู้ชมนี่นะฮะสามารถเลือกได้เลยและสำคัญคือฟรีด้วยนะครับผมก็เลือกมาเป็นแบบเสือนะเสือไฟอะไรประมาณนี้นะฮะก็สำหรับการใช้งานนะครับอันนี้ผมก็ต่อตัวที่เป็นตัว Wi-Fi ที่บ้านนะครับ ในส่วนของตัวนี้มาพร้อมกับ MIUI นะครับเป็น Mi Global Version นะครับ 13.0.3 ครับแล้วก็ Android ของเขาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน11 นะครับตัวนี้ RAM 8 นะครับ ROM อยู่ที่ 256 ครับ ในส่วนของ RAM เนี่ยสามารถที่จะเพิ่มเติม RAM ได้นะครับผมเข้าไปที่ดูในส่วนของรายละเอียดนะครับ ตัว RAM 8 สามารถเพิ่มได้อีก 3 นะครับ ก็จะกลายเป็น RAM อยู่ที่ 11 ในกรณีที่เราต้องการใช้โปรแกรมเยอะๆ หลายๆ โปรแกรมพร้อมๆ กันนะครับ ตัวนี้ช่วยได้มากทีเดียวนะครับ Snapdragon 695 ครับ เป็นแบบ 8 หัวด้วยกันนะครับ Maximum วิ่งที่ 2.2 GHz นะครับผมจะให้ไปดูในส่วนของตัว Antutu Benchmark กันเลยนะครับสำหรับการ Run Antutu Benchmark ครับ ผมรันไว้ตรงไหนเนี่ยตรงนี้ครับ <laughs> Antutu Benchmark ของตัวนี้นะครับคะแนนของเขาอยู่ที่ 379,363 ครับ เป็นคะแนนของ CPU เนี่ย124,000นะครับ แล้วก็ GPU 938 ถามว่าถ้าเกิดเทียบกับตัวที่เป็น X3 ตัวก่อนหน้านี้มันจะเป็นถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็น 860 เนาะ Snap 860 ครับ ก็ตัวนั้นแรงกว่าไหมแรงกว่า ต้องยอมรับว่าแรงกว่าครับ แต่ในสภาวะนี้สถานการณ์ตอนนี้ผมว่า 695 ตอนนี้ CPU มันค่อนข้างแพงเนาะ 695 ในราคานี้ผมมองว่าคุ้มค่ามากๆ รองรับ 5G ด้วย แล้วคุณได้จอที่เป็น AMOLED แล้ว ตัวเก่ามันยังเป็น IPS LCD อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็คุ้มค่าอย่างแน่นอนในแค่เรื่องของหน้าจอก็คุ้มมากๆนะครับ ยังไม่รวมในเรื่องอย่างอื่น หน้าจอในเรื่องของตัวเป็น UI ของเขา 5G อะไรแบบนี้นะครับโอเค ในเรื่องของการใช้งานครับผมปรับแต่งนะครับในส่วนของตัว refresh rate นะครับตัวนี้เนี่ยผมจะเปิดหน้าจอแล้วก็ใช้ตัวที่เป็นตัว refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz เลยนะครับ ปรับแต่งตรงไหนนี่นะฮะเข้าไปดูที่ การแสดงผลครับ แล้วก็เลือกไปที่อัตรา refresh rate จะเห็นว่ามีให้เราเลือก 2 อันนะครับ ก็คือตัวที่เป็น 60 นะครับ กับตัว 120 Hz ครับ แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าปรับสูงมันก็จะกินแบตเยอะนะครับ แต่เท่าที่ผมลองมานะครับ แบตค่อนข้างที่จะไหลช้ามากๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวโปรแกรมต่างๆ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับสำหรับ Facebook ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือหน้าจอที่ผมบอกไว้เลยว่า 120 Hz มันจะไหลลื่นยังไง คุณผู้ชมดูนะฮะ ผมจะทำให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ 120 Hz ก็คือสามารถจะโชว์ภาพนะครับที่ 120 ภาพได้ใน 1 วินาที จอทั่วไป 60 Hz ก็คือ 60 ภาพใน 1 วินาที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราใส่ไปเป็น 120 Hz มันก็จะ smooth ตามากขึ้นครับไม่ต้องกลัวนะครับ ตัวนี้กระจกเป็น Gorilla Glass 5 นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะฮะ นี่ผมแบบลองเล่นแบบลื่นๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะ มันตามนิ้วขนาดไหนลองดูเองแล้วกันนะฮะ อาจจะรุนแรงไปสักนิดหนึ่งนะ <laughs> ขออภัยนะครับ โอเคดู Instagram กันบ้างครับ นี่นะฮะ นี่นะฮะ นี่นะครับ นี่นะฮะ ดูดิฮะ 120 เฮิร์ตซ์ในราคา 10,000แล้วกันนะฮะ ถ้าเกิดว่าคุณหลุดโปรไปหลังวันที่ 3 มันจะเป็น 10,990 บาทนะฮะ นี่นะครับ feeling ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการทดสอบเสียงกันนะครับ สำหรับ Netflix ตัวนี้นะครับ ความละเอียดก็เป็นตัว L1 เรียบร้อยนะครับ สามารถดูได้ที่ความละเอียดที่เป็นตัว Full HD กันเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวผมทดสอบในส่วนของตัว Speed Test นิดนึงนะครับสำหรับการดูความเร็วอินเทอร์เน็ตที่บ้านผมนะครับ ลองเปรียบเทียบดู ปกตินะครับ มือถือถ้าเป็นแบบทั่วๆไปก็จะอยู่ประมาณสัก300เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ300 กว่าๆนะครับ บ้านผมจะวิ่งอยู่ที่1กิกะบิตเนาะ สำหรับตัวนี้ก็จะวิ่งอยู่ประมาณสัก 300 แต่ถ้าเป็นพวก iPhone หรือว่าพวก ที่เป็นพวก Samsung Note 22 Ultra พวกนั้นมันจะวิ่งถึงได้ประมาณสัก 600 นะครับ อันนี้ก็เป็นความแตกต่างในเรื่องของตัวโมเด็ม ตัวนี้โมเด็มเขาจะเลือกตัวที่เป็น X51 นะครับของตัวที่เป็นตัว Snapdragon 695 ความเร็วก็จะวิ่งอยู่ประมาณนี้นะฮะ ไม่ซีเรียสอะไรครับในเรื่องของการใช้งานผมเรียกว่าไหลลื่นเลยแล้วกันนะครับสำหรับราคาประมาณนี้แล้วก็ให้ทุกอย่างมาประมาณนี้ครับโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูในส่วนของโหมดของกล้องนะครับโหมดของกล้องเนี่ยนะฮะอย่างที่ผมบอกไปข้อสังเกตของเขาคือการถ่ายวิดีโอเนี่ยนะครับสามารถถ่ายได้สูงสุดก็คือที่ 1080p นะครับที่ 30 frame rate per second เท่านั้นนะไม่สามารถถ่ายได้ที่เป็นแบบ 4K อะไรประมาณนั้นนะตั้งค่าสูงกว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นข้อจำกัดหนึ่งที่เราต้องทราบกันนะฮะอันที่2ก็คือตัวนี้สามารถที่จะถ่ายนะครับมุมกว้างได้นะครับ ผมลองถ่ายให้ดูนะครับ อันนี้เข้าไปที่ 1x นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เป็นแบบ 2x นะครับ ซูมได้ 2x นะครับ optical นะครับ และสามารถที่จะซูมไกลๆที่เป็นแบบดิจิตอลเนี่ยได้ถึง 10x ครับ ในการถ่ายภาพต่างๆมีภาพบุคคลนะครับแล้วก็การถ่ายภาพเพิ่มเติมตรงนี้เนี่ยจะมีโหมดในการถ่าย 108 ล้านพิกเซลอยู่นะครับ นี่นะครับสามารถที่จะถ่ายได้ feeling ประมาณนี้นะครับ โอเคแล้วก็ในส่วนของการถ่ายภาพเพิ่มเติมตัวนี้นะฮะจะมีการถ่ายกลางคืนอยู่ในนี้ด้วยนะครับมีโหมดวิดีโอคู่ด้วยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะถ่าย macro นะครับเราก็จะต้องเลือกมา ที่ในการถ่ายรูปปกติตรงนี้และแตะเข้าไปตรงนี้นะครับและเลือก super macro ครับ super macro ก็จะสามารถถ่ายอะไรเล็กๆได้เลยนะครับระยะประมาณสัก 3-4 เซนนะครับ เดี๋ยวผมมีภาพตัวอย่างให้ดูนะครับรวมถึงกล้องหน้าด้วยที่ผมเอาไปทานอาหารอินเดียมาแล้วก็ลองถ่ายรูปมาครับ
วันนี้ผมมีโอกาสมาทานอาหารอินเดียใต้นะครับที่ถนนปั้นแถวแถวสาทรนะครับแล้วก็ลองในเรื่องของงานวิดีโอนะครับงานวิดีโอเนี่ยทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังนะครับก็ถ่ายได้สูงสุดก็คือ 1080p ที่ 30 frame rate per second แหละครับเวลาที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเราสามารถที่จะซูมไปได้ที่ระยะประมาณสัก 10x นะครับแล้วก็สามารถที่จะถอยกลับมาได้แบบนี้โดยที่เราอัดทีเดียวเลยนะครับผมลองเดินละตัวนี้มันไม่มีการสั่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมีอารมณ์สั่นไหวอยู่ประมาณนี้เท่าที่คุณได้เห็นตามนี้เลยนะครับในเรื่องของงานวิดีโอครับนี่ เดี๋ยวเข้าไปดูในร้านกันมาครั้งแรกเลยผมนะฮะก่อนเข้าไปดูในร้านขอดูภาพมุมวายนิดนึงครับการถ่ายภาพในมุมวายเนี่ยนะครับมันจะมีการปรับในเรื่องของการถ่ายโดยใช้ AI นะ AI ภาพในมุมวายมุมกว้างเนี่ยนะครับภาพออกมาถือว่าสวยทำได้ดีนะครับแล้วก็คมชัดใช้ได้เลยทีเดียวฮะนี่คืออีกมุมหนึ่งที่ผมใส่นะครับเรียกว่า AI เข้าไปครับแล้วก็ผมเดินเข้าไปในซอยนะครับแล้วก็ไปถ่ายรูปข้างหน้านิดนึงนะฮะดูขาผมนะครับนี่คือภาพในมุมกว้างทำให้ผมแบบขายาวขึ้นมากๆเลยทีเดียวนะครับ <laughs> โอเคก็ขอลองในส่วนของ Portrait ดูบ้างนะครับตัวนี้ก็หน้าชัดหลังเบลอครับทำออกมาได้ถือว่าดีทีเดียวนะครับตรงนี้เนี่ยที่ผมอยู่ก็ค่อนข้างมีแสงน้อยนะครับนี่ประมาณนี้ครับมาดูกล้องหน้า 16 ล้านกันบ้างครับกล้องหน้าเนี่ยเขาก็จะมีโหมด Beauty มาให้ด้วยนะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งได้ Feeling ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของกล้องหน้าลองถ่ายเป็นแบบหน้าชัดหลังเบลอดูบ้างครับนี่นะฮะนี่เราใส่แบบ Beauty 100% ครับก็ยังให้ความเป็นธรรมชาติอยู่นะผมว่าเข้ามาในร้านกันครับนี่ร้านอาหารอินเดียใต้ครับ เมนูก็ประมาณนี้กินกันบนแบบ <laughs> ใบตองอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ผมลองภาพถ่ายที่เป็นแบบว่า 108 ล้านพิกเซลดูครับก็สามารถถ่ายได้ประมาณ10 เมกอ่ะคุณผู้ชมครับเราสามารถที่จะใช้ในการซูมอะไรอย่างเงี้ยได้เลยอันนี้ยังปกติอยู่นะครับส่วนอันนี้ครับ108 ล้านพิกเซลครับลองซูมดูครับ นี่ครับคุณภาพของภาพซูมแล้วก็ยังมีความคมชัดอยู่ครับ มาในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างครับวันนี้ผมลองในส่วนของ PUBG New State นะครับแล้วก็ ROV ครับ PUBG New State เนี่ยถือว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นเลยอ่ะหลายคนอาจจะชอบนะแต่ผมเองก็ชอบ PUBG ตัวเก่ามากกว่าผมว่า PUBG ตัวนี้มันมี feeling ที่เป็น Free Fire มากขึ้นคือมันตายง่ายมันตายยากขึ้นนะแล้วก็ อาจจะเล่นแบบเอาใจหลายๆคนที่แบบว่ากลัวมันจะตายง่ายเหมือนตัว PUBG เก่า ก็เล่นเกมนี้ครับ ปรับทุกอย่างสุดก็ถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมต้องชื่นชมก็คือเรื่องของหน้าจอนะครับ ความคมชัดสีสันดีเลย แล้วก็เรื่องของเสียงครับกระหึ่มมากๆนะครับ ผมแทบไม่ต้องใช้หูฟังเลย แล้วก็รู้เลยว่าศัตรูเนี่ยจะมาทางไหนนะครับแก๊กกรอกแก๊กกรอกเนี่ยนะครับ สามารถรู้ได้เลยว่ามาทางไหนครับ ใส่ไม่ยั้งเลยนะฮะ ผมไม่ค่อยเล่นเพราะนั้นเนี่ยเกมนี้ผมไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะฮะถ้าเป็น PUBG ตัวเก่าเนี่ยถึงไหนถึงกันครับ ROV กันบ้างครับ ตอนนี้ก็ปรับ frame rate ได้สูงสุดก็คือวิ่งอยู่ประมาณสัก 61 นะครับ แล้วก็จังหวะเข้าตรงก็ตีอะไรแบบนี้ก็ frame rate ค่อนข้างที่จะนิ่งเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Snapdragon 695 ที่สถาปัตยกรรมแบบ 6 นาโนเมตรตัวนี้ครับ เรื่องของการเล่นเกมทำได้ดีนะครับ เรื่องของอุณหภูมิก็ถือว่าอุ่นๆแล้วกันนะครับ ในเรื่องของแบตเตอรี่ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับ ไม่ไหลมากจนเกินไปก็เล่นได้เรื่อยๆครับ ผมเรียกว่าไม่ห่วงนะครับในเรื่องของแบตเตอรี่ เพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะชาร์จก็มีตัวที่เป็นตัวเทอร์โบชาร์จให้ตั้ง 67 วัตต์ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในราคานี้ผมว่าเรื่องของการเล่นเกมหายห่วงเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับผมก็ลองเล่นตัว ROV ให้ดูนะครับ frame rate นิ่งมากครับ นี่ฮะนี่ครับดูภาพนะครับ แล้วก็ผมอัดหน้าจอด้วยนะเครื่องไม่กระตุกเลยนะครับ ถือว่าทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยมครับในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ
เอาละครับมาถึงบทสรุปของตัว Poco X4 Pro 5G ตัวนี้นะครับแน่นอนว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณได้ราคา 8,990 บาท ได้สเปคประมาณนี้ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ 120 Hz ที่เป็นจอ AMOLED นะครับได้ CPU ที่เป็น 695 Snapdragon ที่รองรับ 5G ด้วยรวมถึงการใช้งานการชาร์จแบตที่อย่างรวดเร็วจริงๆนะครับถือว่าคุ้มค่ามากๆจริงๆครับได้กล้อง 108 ล้านพิกเซลด้วยฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณได้ในราคาประมาณสัก 19,990 บาท ก็ยังเป็นมือถือที่เรียกว่าคุ้มค่ามากๆนะครับได้ RAM 8 ROM 256 ทุกอย่างแบบจัดเต็มมากๆเลยทีเดียว ดีไซน์สวยๆ แนวเลเซอร์แบบนี้ครับ ในเรื่องของกล้องผมเจาะนิดนึงแล้วกันนะครับ ในการถ่ายเนี่ยถือว่ามุมมองต่างๆ ให้มาครบไม่ว่าจะเป็นตัว Ultra Wide การปรับเป็น 108 ล้านพิกเซล หรือว่าการถ่าย macro นะครับ การถ่ายกลางคืนก็มีโหมดให้เราด้วยนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยสิ่งที่ drop ที่สุดในเรื่องของกล้องก็คงจะเป็นในเรื่องของงานวิดีโอนะครับ งานวิดีโอเนี่ยเท่าที่ผมได้ไปลองมาถือว่าทำได้ค่อนข้างที่จะพอใช้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายจากกล้องหน้ากล้องหลัง อันนี้ข้อสังเกตเรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่สามารถถ่าย 4K ได้ แต่ว่าคุณภาพของงานวิดีโอที่ได้ออกมาเนี่ยถือว่ากลางๆแล้วกันไม่เน้นงานวิดีโอตัวนี้จัดได้เลยครับ โอเคครับ มีคำถามอะไรถามมาด้านล่างได้เลยนะครับสำหรับตัว Poco X4 Pro 5G ที่ผมทำรีวิวไปได้วันนี้นะครับ ตั้งใจว่าครับสำหรับคนที่กำลังจดๆจ้องๆ หรือว่ารอดูสักระยะหนึ่งนะครับในเรื่องของตัว ROM ต่างๆของเขาอะไรเงี้ยผมอาจจะทำสักประมาณ1 เดือนผ่านไปนะครับแล้วใช้งานดูมันเจออะไรบ้าง ก็จะมาแชร์ให้คุณผู้ชมได้ชมกัน หรือว่าถ้ามีคำถามอะไรเงี้ยผมอาจจะมาตอบคำถามข้างล่างนี้ก็ได้ครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามจริงนะครับสำหรับช่อง Bump Up IT นะครับก็วันนี้ลากันไปก่อนครับพบกันใหม่ตอนหน้ากับ Bump Up IT ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ บ๊ายบาย